สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่กับผม DarkChicken นะครับตอนนี้ผมได้ยึดช่องไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะมีแต่เสียงผมไปตลอดกาลเลยนะครับ
พ่อ
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เออมาวันนี้มา combo อะไรกันครับผม
คอมโบ ขี้ใครกับเอโตะ
ขี้ ขี้ไข่ what the fuck
พี่ใคร
โอ้ยโน มันชื่อว่าโคชิไม่ใช่เหรอ
ก็สรรหาชื่อเนาะ
โอ้ย
สรรหาแท้ชื่อ
มามึงไปเปลี่ยนหางเร็วๆไปเปลี่ยนหาง
เอ้ยรู้เปล่า ดูนี่ ดูนี่ดูมายากล
อะไร
แฮ่ วุบ
นี่เขายิงปิ้วปิ้วไปเลยเขายิงปิ้วปิ้วเปิดไปเลยเว้ยหางเขาสวยมันล้ำหน้าปะ
ปิ้ว อ้าวก็เขายิงปิ้วปิ้วไงแล้วก็ปิ้วปิ้วไง
โอ้ย
ปิ้วมาปิ้วกลับว่างั้น
เราไม่ใช่ปิ้วอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ปิ้วนี้ ลองนู่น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 อุ้ยอุ้ยเขาสู้กันดุเดือดมากเลยไปดูไปดู
โอเค
เขาสู้กันเองแบบดุเดือดมากเลยเว้ย
โอ้โห ทำไมวิ่งผ่านผมจะต้องตบผมไปด้วยฮะ ฮะพี่แม็กกี้
ไม่รู้
ทำไมวิ่งผ่านผมจะต้องตบผมไปด้วยฮะ ฮะพี่แม็ก
ไม่รู้สิ
กี้ ถ้าวิ่งผ่านผมไปเฉยๆไม่ได้เหรอ
เฮ้ยนี่ดูเดี๋ยวเขาทำไมเขามันเท่วะไอ้เหี้ยแปลมีเป็นคานิกิของจริงเลยวะเอาวะ
โอ้
โอ้มันจิ้มกูมันจิ้มกู
จิ้มมึงเหรอ เฮ้ยเอาว่ะคานิกิของจริงว่ะ เฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวมึงตายฟึบ ฟึบ สลบไปแล้วแดกเลย
อุ้ย ทำไมหางมันเป็นแบบนั้นวะน่ะ
กูได้มันตัวแทงดีๆนี่เองว่ะ
ตัวแทง
กูได้มันตัวแทงดีๆนี่
นี่หางอย่างที่เหมือนไฟเลย หางโทกะเหมือนไฟเลย
สวัสดี
เออ
ใช่
ครับน้อง
หางทกกะ <laughs> เฮ้ยทำไมมันแตกเร็วจังวะไอ้สัส
นมนมนม
ยำยำยำ เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเฮ้ยคนนี้เท่คนนี้เท่
ผมกำลังวิ่งไปหา
เดินผ่านเดินผ่าน
เฮ้ยนี่ทากิซาวะทากิซาวะเท่ เฮ้ยขาวดำระวัง
ไปดูหาง
เดินผ่าน
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวโคตรเท่เหมือนไฟเลย
เดินผ่านเดินผ่าน
ระวังระวัง
ใครเดินผ่านเป็นอันต้องตาย
ไหนดูดิกระโดดดิกระโดดตามเขากระโดดตามเขาเลยเหงากูเหงา
เก็บสแต็กกัน
อ่ะโดดด้วยโดดด้วย
เฮ้ยมีมันไปหามึงแล้วมันเปิดร่างไปหามึงแล้วระวัง
ทาคิซาวะขาวดำ
มาทำไม ตายซะ
ฟึบ
ปิ้ว
ฟึบสวยแตก
นะคิดดู ผมเล่นตามนิ้วอ่ะ
อุ้ยทากิซาวะเอาว่ะเอาว่ะทากิซาวะช่วยว่ะ
เฮ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่องทากิซาวะเกเร
อย่าฆ่าผมนะ โอ้ย
แขกรับเชิญเราโดนเล่นตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร
ทำไมเห็นผมจะต้องเดินมาตบผม
<laughs> โดนเล่นจากก้างปู
ทำไมเห็นผมจะต้องเดินมาตบผมตลอดเลยเนี่ยเป็นไรนี่
<laughs> ไม่รู้สิ
ขอโทษทีมันอดใจไม่ไหว
เฮ้ยนี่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 ไหนวะเมื่อกี้ไปไหนแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นแรงเลยเป็นนี่เป็นแคนเป็นแคน
ไหน เอ้ยเอ้ย เอาดิ โอ้แคนเลยเหรอ
แคนเลยแคนเดียวกับมึงอ่ะ
แคนเอาแคนเหรอ อ่ะแคนเดียวกูเหรอ
คล้ายๆมึงอ่ะสีคล้ายๆมึงเออ
อ๋อถ้า
ไม่ใช่สีคล้ายๆใช่เลย
เอ้ยแคนเดียวกูนี่ แป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องปิดแคนก่อนมันฆ่าแคนเดียวกันไม่ได้
เหรอ
เออเดี๋ยวกูโดนเตะออก ไม่เอา
<laughs>
อืมปิว
ปิว ฟึบ
ปักปัก
แตกแล้ว
แตก
ฟึบ
งำงำงำ
ฟึบ หูเอาว่า
แล้วเราก็ไม่ได้แอร์ไลน์ทากิทากิแม่งเกือบตายเมื่อกี้
ทากิไอ้เหี้ยทากิซาวะเขาช่วยเราแต่เราไม่ได้ ally เขาเอาไงดีอะ
เชียร์กันนี่มันเก็ตเลยว่าแบบดำน้ำเหี้ย
ทำเหี้ยเลย
อืม
ไม่รู้สิ
ไอโคชีมันหากูไม่เจอกูไปแหละแอบแอบ
<laughs> ได้เหรอ ตึบดอกแดกดอกแดกตามไปดอกแดก
อืม
บอสตรงนี้ก็ไม่เกิดว่ะเศร้าว่ะ
อ่ะ
so
เออไอ้เนี่ย
แต่ตรงนี้เขา AFK อยู่วะ
โอ้ยมึงก็มาฆ่ากูตอนกูกินขนมอยู่นะไอ้เนี่ย
ใช่เขา AFK อยู่เป็นผู้เล่นเวลหนึ่ง
เอไอเอไลทากิเอไลเอไลทากิเอไลทากิ
ทากิคนไหน นู่นเหรอ
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ย101โอเคอะไรละ
ไหนละ อะไรคนไหนวะ
นี่ไงที่กูต่อยกันอยู่เนี่ย
อ๋อ ไอ101ใช่ไหม
มันก็แอร์ไลน์มึงแล้วน่ะ แต่มึงแอร์ไลน์มันอ่ะ
101อยู่ไหนวะ คนไหนอ่ะ
เฮ้ยหนูหนูหนูฟันกูหน่อย
อ๋อนี่นี่นี่เจอละ
มาฟันกูสิผู้เล่นใหม่จะได้สแต็ก
จะได้สแต็กเฮ้ย
แฮ่
ไปไหน
แฮ่
<laughs> เอ้ยนั่นนั่นนั่นแคนเดียวมึงไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
โอ้ยกูรำคาญว่ะเหี้ย
เฮ้ยมีคนด่าเฮียแล้ว
ตี กันตีกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค
แม่
ไหวไหมไหวไหมฟึบ
ก็รู้อยู่ว่าสู้ไม่ไหวก็ยังจะแบบวิ่งมาไล่ตีผมอยู่
โอ้ยตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยคนเต็มเลย
คารว่าสายเลือดนักสู้
ใส่เรื่องนักสู้
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ค่ะ
นี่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 ตรงสนามตรงสนามแม่งแว่นไปนู่นแล้วแว่นไปนู่นแล้วแว่นไปตรงกีฬา
ได้ กูเองกูเองกูเอง
กูเอาไอ้เหี้ยไม่มีคนแม่งมีคนมาโดน เอาเร็วเลยเอาเลยเดกูคุงเออเดกูคุงเอาเลยจับเลยจังหวะนี้จังหวะนี้จับเออสวย <laughs> ไอ้นี่ยังไงดีเอาไงคนนี้ดีวะ ชุดเหลือง
กระโดดไงกระโดด
กระโดด
บล็อกบล็อก
บล็อกบล็อกปึ้ม
แล้วผู้หญิงเสื้อดำผมเบคอนอ่ะ
บล็อกบล็อกปึ้ม
สร้างความเชื่อใจ
150
เชื่อใจฉันแล้วก็ตาย
โอ้โอ้กูโดนเล่นกูโดนเล่น
คนทรยศ
โดนเล่นกูโดนเล่นไอ้เขียวไอ้เขียว
ไอ้เขียว <laughs> เพตาบูม
บีดบูม
นี่แน่ บูมเดียวจอดเลย
ขโมย <laughs> ขโมยอาหารต่อ
เฮ้ย double เอโตะ
<laughs> double เอโต
กินคาเอโตะ
ไอ้คนนี้เขาเป็นพันธมิตรพันธมิตร แอลลี่กายส์พันธมิตรพันธมิตรได้เลย
เออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
ปึ้งปึ๊กโป้ง อีกดอีกัน
ผมผู้ไม่มีบทบาท
โป้ง
และพยายามจะมีบท
โป้ง โป้ง
ล็อกล็อกล็อกได้ได้ได้สวยสวย โอ้ยหลังหลังหลัง
โว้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  ได้เลย
ไหนมึงบอกว่าแอลลี่เลยไอ้สัสเปิดพวกกูหมดเลย
คีโมนี่หว่า
บอกแอลลี่แต่เปิดพวกกูไอ้เหี้ย
โว้โว้
เฮ้ยเอโตะหมายเลขหนึ่งกับเอโตะหมายเลขสอง
กูต้อง
ดับเบิลเอโตะ
ไอ้แค่นี่คีโม
ระวังระวัง ฟึบ
คีโมเหรอ
เล็งไม่ถูกไอ้เหี้ยความเร็วแม่งเร็วไปโอ้ยกูโดนล็อกกูโดนล็อกไอ้สัส
โอ้โว้โว้ มึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
แตกแตกแตกมันแตกมันแตกมันแตกไอ้เหี้ยไม่ตรงนี้อีก
มันมีสองตัว ไอ้อย่างนี้ต้องใช้ ไม่ไหวกันแล้วเว้ยพวกมันมีเยอะเกินไป
เพิ่งมันมีเยอะเกินไปทำไงดี
ถ้าเกิดเราจะล็อกอย่างนี้กูขอเป็นทหารอากาศแล้วกัน
<laughs> ปิวแล้วมึงคือเอโตะตัวไหนวะไอ้สัส
เป้าหมายล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว ล็อกไว้เหรอ
เป้าหมายล็อกแล้ว
ล็อกแล้วเหรอได้เลย
จุลมาตุ้ม ปิ้ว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  โอ้โห
โอ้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 ไอสัตว์โอ้โหโอ้โคชิสองตัวไอ้เหี้ยไหวไหมเนี่ย
ตายกูตาย
ระยะประชิดไม่ถูกใจสิ่งนี้
ตาย
โดนล็อกขนาดนี้ไม่ไหวเลยเว้ย
ระยะประชิดไม่ถูกใจไอ้เหี้ยดูดิแม่งยิงแบบปุ๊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 บโอ้โหโอ้โห
โดด เป้าหมาย
ฟึบฟึบ
ล็อก
เป้าหมายมีไว้
กูล็อกแล้วกูล็อกแล้วกูล็อกแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง กูโดนเล่นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยโดนลุมสองมึงอยู่ไหน
ได้เลย กูโดดอยู่กูโดดอยู่กูโดดอยู่
โอเคได้ได้ได้ฟึบ
ฮึบ
ฟึบฟึบ เฮ้ยตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่งแตกเหลือตัวหนึ่ง
พวกมึง ได้ได้ได้
โอ้ยกูโดนล็อกกูโดนล็อกเออยิงเลยยิงเลย่ฉี่ฉี่มันฉี่ใส่มันฉี่ใส่มัน
นี โอ้ มันอัพป้องกัน มันอัพป้องกันมาไว้เยอะมากเลยเฮีย
ฟึบเออป้องกันเยอะจริงว่ะ ฟึบ ฟึบฟึบไอ้เหี้ยหางกูที่เป็นหางเทพแห่งความเร็วกูยังรู้สึกเหมือนจะแพ้เลย นี่กูเทพแห่งความเร็วด้วยมึงให้เกียรติเทพแห่งความเร็วเลยดิ
<laughs>
ขนาดกู damage 6,000นั่นแหละ ว้า
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนหลัง ไอ้เหี้ยสองตัวโคชี้ไอ้สัส
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูต้องเอาโคชิมาด้วย
คนไหนมึงบอกจะไม่เปลี่ยน
มาเปลี่ยนไม่ได้แล้วจุดๆเนี้ย
จุดๆเนี่ย
ได้เลย
ฟึบ
100
ฟึบ
200แล้วก็
ผมอยาก
ฟึบ
200
ฟึบแตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ผมอยากเข้าไปอยู่นะแต่ว่ากลัวตาย
แล้วก็ damage 5,600มากู
ขอกินศพก่อน
damage 5,600
5,600เลือดมึงเท่าไหร่
<laughs> เรียกคืน100ยังไงล่ะ
ก็จะโดนเล่นแล้วกาก
กูมาแล้ว กูพร้อมแล้วเว้ย
พร้อมอะไรพร้อมตายเหรอ
โคชิหน้าไหน ให้มึงดูโคชิข้างหน้าเลย
คนไหนวะ
เปิดแม่งก่อนเลยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเค
ใช่กูยิงไวมากเลย damage กูแรงมาก
ขอกินศพก่อนขอกินศพก่อน
คิดว่ากูไม่มีเลยสิ
โอ้ยหลังไอ้เหี้ยหลัง
อะไรไอโตโง่ ไอโง่
โอ้โหมันยิงบีมเดี๋ยวกูเข้าไปล็อกให้ ไม่โดนว่ะไอ้เหี้ยโอ้มันมีหลังอีกอะ ล็อกยากว่ะไอ้สัตว์นี่เราจะเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกไม่ได้นะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เหลือไอ้โตะ
โอ้โห
ฟึบล็อกเอาไม่โดนไอ้เหี้ยตัวมึงใหญ่ hitbox มึงแทนที่จะเยอะนะไอ้เหี้ย
เอ้าอันนี้มันเอตัวที่เรา ally ปะเนี่ยเออว่ะ
เอโตะที่เรา ally <laughs> มันมีหลายเอโตะเลยวะ
เอา โอ้โหก็ซิล่าก็ซิล่า
เฮ้ยก็ซิล่า โอ้ยไอ้เหี้ยก็ซิล่า
เฮียอะไรเนี่ย เอ้ย มันจะเอาทุกตัวมาสู้กับเราเลยจนกว่ามันจะชนะเนี่ยเฮีย
ไม่มีทางเว้ยมึงคิดว่าจะชนะหมาเหรอ
ทำไงดีวะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ยมันจะเอามาทุกตัวจนกว่ามันจะชนะเราจริงๆกันเนี่ยเฮีย
เท พแห่งการทำลายล้างก็ซิล่าเหรอ
โอเคตายแล้วตัวหนึ่ง โอเคก็ซิล่าตายแล้วเหลือโคชิ
ฟึบ ขอชี้เพื่อนเออสวย
ตายแล้วโคชิตายแล้ว
ขอชี้แตก หิวไหวไหมหิวไหวไหม
เอ้ย มันจะเอาหางใหม่มาแน่เลย เฮ้ยก็ซิล่ามาก็ซิล่ามาล็อก ล็อกโดนล็อกโดนตาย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 ั
หล งมีหลังเข้าอีก
ว้า
วากโดนสตัน ฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบ ทำไมไม่โดนเลยวะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องเอาก็ซิล่ามาเล่นด้วย
ฟึบ ไอเหี้ยก็ซิล่ามุดก็ซิล่ามุด ระวังก็ซิล่ามันมุดตีน
เฮ้ยมันจะโผล่มาตรงไหนโผล่มาตรงนี้ เฮ้ยล็อก เอฟโดนไหมไม่โดนเลย มันมุดมันมุดมันมุด
โอ้ยมุดอีกแล้วมันมุดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมากู
ไปไหวไหมแตกก็เหรอ
ตาย ตายงูเลยอ่ะตายงูเลยเฮีย
เดี๋ยวกูกินศพก่อน ฟึบสวยสวย ไอ้เหี้ยทีมเราแข็งแกร่งแบบกล้ามตูดเป็นมัดๆเลยนะทำไมมึงไม่กินศพเพิ่มเลือดวะ
กูไม่ได้ใช้รีเซไง
ดีเซอ๋อ
รีเซมันกินแล้วเพิ่มเลือด กูใช้เสรีเว้ย
เซรี
ของกูใช้ของคาเนกิแล้วก็ของเยดโหดอีกตัวหนึ่ง
นั่น
เอ้ยไปช่วยเพื่อนกันเถอะปะ
ไป
มันโดนลุมมันโดนลุม
เร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกัน
เรีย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 
เฮ้ย
เรียเรีย ไป
สวยสวย กินศพเลยครับพี่
กูไม่ได้ใช้รีเซมันไม่รีเลือดเลยกู
มึงก็ไปเอาลิเซแอ
โอ้ย ไม่เอายังทำไม่เสร็จเลย
<laughs> ก็ว่าอยู่ไม่เด็ก
จัดการมันเลย
ของกูเล่นน่ะกูเล่นตั้งแต่อัปเดตเก่าแล้วนู่นกูตันนานแล้ว
แล้วนี่ใครวะกูอ๋อไอแม็กกี้เหรอ
เออโลกูสมัยเก่ากูนั่งฟาร์มทั้งวันทั้งคืนอ่ะแต่พอมันอัปเดตใหม่มามันมี เฮ้ยอะไรไม่ friendly กันทั้งนั้นแหละ
สวยสวยสวย
อู้อู้ no friendly guy
Unfriendly
no fairy
No friendly guy
I need you black
เรียกผมทำไม
Black Black อะไร
black อะไร
No friendly guy
<laughs> พวก เรานี่มัน
No
No friendly guy
เถื่อนจริงๆ
friendly
เอ้ยผู้เล่น ใหม่
I need your back
ผู้เล่นใหม่
<laughs> พูดเล่นไป
เออ
เอ้ยผู้เล่นใหม่อีกคนนึง ไม่ให้ฟาร์ม
ไอ้เหี้ยมึงเถื่อนจังวะ
พี่หยุดฆ่าผมดี หยุดฆ่าผมดี
เหนื่อยวะประมาณนี้พอก่อนไหมประมาณนี้ประมาณนี้
ตายไม่ให้ออกมาออกมาทำไมเฮ้ยคาเนกิ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ว่าไงน้อง
ไอ้สัส
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงให้คนเอาเขาออกมาหน่อยเถอะ เออเดี๋ยวกูไปดูแป๊บนึง
ไม่ให้ผมออกไปวิ่งเล่นบ้างเถอะ
เฮ้ยอะไรคือแบล็กว่ามันพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ถูกไม่ให้เข้าทีมเว้ย
เอ้ยไอ้นี่เกิดไอ้นี่เกิดไอ้15ไอ้
ออกมาทำไม
เออ
15ทีเกิด
ได้
บอกว่า ให้ผมได้วิ่งเล่นบ้างเถอะ
บอส spawn here บอส
ไอ้เหี้ย
บอส spawn guys มาแล้วมาแล้ว
กูเองเดี๋ยวกูเปิด
เปิดเลยกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว ชิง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 
โอ้ กูเจ็บ กูเจ็บมากเลยเฮีย
ชิง ชิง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  ฟึบ
โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตามไป
ชิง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 
เราดูเหตุการณ์
ตาย
โอ้ยกูโดนลากข่มขืน <laughs> กูจะโดนมอนลากไปข่มขืนในนั้น
<laughs>
กูโดนมอนลากข่มขืน
เรียบร้อยตุดโบ
ทุนบู
มาเดี๋ยวฆ่าตัวนี้จนกว่าฆ่าตัวนี้เสร็จแล้วปิดเลยปิดคลิปเลยเนาะ ฟึบฟึบฟึบมึงคิดว่าไหวไหมมึงคิดว่าจะมีคนมาก่อกวนเราไหม
มีดิ
มีอยู่แล้วเนาะ
ก็เราไปเล่นไล่ฆ่ามันซะอย่างนั้นไหน
ผมไง
เล่นไล่ฆ่าซะขนาดนั้นไอ้เหี้ย
อ่ะ
พี่ไก่ดำพี่ไก่ดำ
เอ้ยมันเอาไปกูข่มขืนว้า
<laughs> มีคนโดนข่มขืน
เอ้ยเจนูขมานี่
จะพาไปด้วย
ป้าไปด้วยตอน
มันจะพาไปดูของดีจริง
แกเดินไป
<laughs> มันงับเข้าไปแล้วแม่งก็ลุมทุบกูเฮีย
ที่โคนหินที่ตรงนั้นกับใจ
อะไรวะ name the black cross คืออะไรอ่ะ ฟึบฟึบ
ที่ไอสัญลักษณ์บนหัวนี่มันคืออะไรเอ๊ะมันคืออะไรอะแขนใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
สัญลักษณ์บนหัวอ๋อ
มันไม่มีใครคิดจะช่วยพวกเราหน่อยเหรอวะ
แล้วว่าแต่มันเข้ายังไงพี่
มี
พี่ว่าแต่มันเข้ายังไงอ่ะ
มันจะเหมือนจะจากมาจากกิวอ่ะ ต้องดูให้มันต้องไอ้นี่ เออเพื่อนยิงมันยิงมันดีมากยิงมันยิงมันแม้มึงจะเป็นศัตรูกับกูเมื่อกี้มึงก็ยิงมัน
แล้วพอเสร็จก็ยึดมันต่อ
<laughs> ใจเย็นใจ
เฮ้อ
อ๋อยัง
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยผมเอาด้วยผมร่วมวงด้วย
ชึบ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 แทงแทงแทง
เข้ามาร่วมวงด้วยใช่ไหมไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โอ้
<laughs> ขอฆ่าหน่อย
ขอให้แบบ
โอ้โหโอ้เออมันลากกูไปแล้ว
หนานี้ หนานี้กูเดี๋ยวนะกูอัดคลิปอยู่มันมีแบบคนติดตาม <laughs> แล้วอัดคลิปแล้วมันก็แจ้งเตือนเฉยเลย ไอ้เหี้ยตกใจเลยกูคิดว่ากู stream อยู่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้ stream อยู่ใช่ไหมหลอนยาแล้วกู เออเหลือขวาแล้วเหลือขวา
stream อยู่ปุ๊บมึงกลายเป็นไอ้หลอนโอ้มึงโดนงับไปแล้ว โอ้โอ้มันจะงับกูมันจะงับกู
ระวังระวัง ไอ้เหี้ยโคชิแม่งดีนะไอ้เหี้ยแม่งเหมาะกับการไอ้นี่ดีเหมาะกับการ
มันจะลากกูเข้าไปในดูของดี
ไอ้ตีบอสตัวนี้ดี
เออโคชิกูแม่งเหอะไประยะไกลเฮ้ยมันจะลากกูเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยมันลากกูมันลากกูช่วยด้วยอ่ะ
ตีอยู่ตีอยู่ อ้าว
เรียบร้อย คุณแหกไปหนึ่ง
กูโดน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 ลากข่มขืนเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยโดนลากทีไรแม่งตายหมดเลยเหี้ย
อยากเล่นบ้างจังเลย
โดนลากข่มขืน
ไอ้เหี้ยเราขัดขืนไม่ได้นะไอ้เหี้ยขัดขืนไม่ได้
ขัดขืนได้นะเว้ยถ้าเราใช้ skill รัวๆหรือเปล่าไม่รู้
โดนแม่งขืนเลย มันก็ไม่ตายอยู่ดี
ไม่ตายเหรอ
โว้โว้มันจะลากกูไปมันจะลากกูช่วยด้วยช่วยด้วยมันเอากูไปแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
ที่ที่หนึ่ง
กูตายไหมเนี่ยกูตายไหมเนี่ยเออ
ผมมาดิ จะบ้าไปดูของดี
มันพากูไปดูของดี
แค่เดินไป กี่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นดังเหมือนความฝัน
ฟึบ เหลือหัวเหลือหัว แทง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 
เอ๊ะจะหนูก็งงและถอดกางเกงออกจาก
ทำไมเกมลูกกูมันกาวยังวะเหี้ย
แล้วมันมี
และฉัน
เหลือหัว
คนยืนอยู่มองพวกเราอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงเลยนะ
จะพา สวรรค์
อืม มันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอามันเอามัน
มือ ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย
ฟึบ
โอ้มันจะงับกูอีกแล้วมันจะลากกูไป อย่า
ลากพาไปสวรรค์ไงล่ะ
สวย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 
สวยสวยแตกยังแตกยัง
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
แตกแล้วแตกแล้วเออ สวย
จะบ้าไปดูของดี
ไหนไก่ดำมาอธิบายดิ
อ่ะก็อันนี้นะครับผมสำหรับใคร
เอโตเกิดอะไม่มีใครตีใช่ไหม
ตีกูอะไรอ่ะ มา
อะอะไร
อธิบายก่อนเนาะก็อันนี้สำหรับใครไม่รู้นะสำหรับคนเล่นในมือถือก็มันคือที่เราฆ่าบอสได้ใช่ไหมเราก็จะมานี่เว้ยมาเอากันแล้วก็ให้เลือกว่าจะกดครั้งเดียวหรือจะกดทั้งหมดถ้ากดทั้งหมดมันก็จะ random มาเราจะได้อะไรมี XP REP Yen RC Color Credit Mass Credit พวกนี้เป็นต้นเนาะพอกดเสร็จแล้วให้กด back มันก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมพอได้เสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปไหนสำหรับใครที่เป็น CG ก็ไปที่ CG เนาะสำหรับใครเป็นกูก็ตามมานะโอเค กูยังไม่อยากอยู่กับเอโตตอนนี้สัตว์รอแป๊บนึง
เมื่อกี้กูปล่อยว่าวใช่ไหม
นี่มาตรงนี้แล้วก็กดไปที่ color เสร็จแล้วมันจะมีขึ้น15เครดิตตอนนี้เรามีColor เครดิตอยู่26เนาะก็สามารถกดได้ว่าจะเอาอะไร มี started choice choice 4อะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะโอเค เราจะเลือกเป็นที่ choice แล้วกันเนาะ select random confirm เราจะได้เป็นสี light อันนี้ นี่เหรอโอเคจะได้เป็นสีขาวฟ้าไหนดูซิ ปึ้งนี่ ไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่วะ กูเชื่อว่าไม่แตกต่างจากเดิม เหมือนคิดเหมือนกูไหมว่าไม่แตกต่างจากเดิมเฮียอะไรเลย นั่นแหละ
<chuckles>
ก็นั่นแหละฮะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อน XD
เดินเดินเดินไปข้างหน้าหน่อยเดินไปข้างหน้าหน่อยเดินไปข้างหน้า
เดินไปข้างหน้าหน่อย เดินข้างหน้าแล้วไงต่อ <laughs> กูไม่ตายไอ้เหี้ย
<laughs> เดินไปข้างหน้าหน่อย
เอาตรงๆนะพี่ตอนนี้ผมหาพวกพี่ไม่เจอ
นั่นแหละฮะโอเคไปแล้ว XD
ออกเกมไปหมดเลย